สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Gun Ground G R O U D เอ้ย U N D Gun Ground โอเคโอเคโอเคครับ ผมเคยเล่น เนี่ย ถ้าดูจากคิวผมก็สี่ร้อยสี่สิบแปดก็น้อยนะ เพื่อนผมไปแปดไปพันกว่าแล้ว อะไรเนี่ยยังไม่ทันได้เล่นเลยนะ โอเคมาไม่เฮ้ย ผมก็จะกดยิงค้างเลยตายโอเค ผมอาจจะพูดคำคำว่าตายหรือตุยสลับกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันชิน ตอนที่ผมยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อ่ะ ผมก็จะพูดคำคำว่าตออายอตาย แต่ผมก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นตุยแทนสินะ โอ้โห ยิงไม่เคยเดินเลย มันต้องตายวันเนี้ย มันต้องตุยวันเนี้ยแหละ มันต้องตุยวันเนี้ยแหละ ถ้าจะเล่นแบบแบบแบบนี้ไปด้วยแล้วมีฝีมือในในการ obby คือโคตรง่ายเลย จิ้ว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 โอ้ ผมต้องต้องการปืนที่รัวกว่านี้ครับทุกคนเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย อ่าเปิดตุยแล้ว มันไม่ใช่ shotgun อะแต่รูปตรงมันคล้ายๆกับ shotgun อะ อยากได้ shotgun จัง ขอเปลี่ยน skin หน่อยนะครับทุกคน อุ้ยแต่เลือดเลือดลดเยอะนะ มันต้องเลือดลดมั่งแหละ เฮ้ย reload กระสุนโป่ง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  ผมลอง ผมเล่นแบบ นิ่งเฉยเลยอะ คือผมไม่ไม่สนเลยอะ เอ้ยอย่าอย่า เออเซิร์ฟเซิร์ฟนี้โหดจังฮะ ปืนลูกรักผมมาละ ถึงมันจะจะจะยิงแบบสาดไปก็เถอะแต่มันยิงแรงแบบรู้ ฮะเมื่อกี้ทุกๆคนก็เห็นใช่ไหมครับ อยู่ๆผมก็อันนั้นเลยอะ เกมนี้รีเลือด ไม่นะปืนของผม โอเคปืนร้อยนัดโอเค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  ยิงยิงรัวอยู่ ตายโอเคตายแล้วนะเฮ้ยไอคนนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลย นั่นไงโอ้ทำไมมันเล็งแต่ผมอ่ะ อุ้ยแบบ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 นี้มันไม่ไม่มันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเข้าใส่กันเนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมมันเอาแต่ผมอ่ะ โอเคครับทุกคนเห็นเปอร์เซ็นต์ด้านด้านบนไหมครับที่เป็นหกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อ่ะ คือการที่เราจะได้ skin มาเนี่ยพวก skin พวกเนี้ย ถ้าครบร้อยเปอร์เซ็นต์คือการันตีก็ยังมันมันมันก็ต้องเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แหละเนาะ ตายโอเค โอเค วันนี้จะเอาคิวให้ให้ถึงเท่าไหร่ดี ห้าร้อย ผมไม่ใช่จะไม่ว่าโทรแล้วนะ อันนี้เจอละ อีกนั่นอีกนั่นอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะทำไมมันยิงกับเนี่ยคนคนเนี้ยมันไม่ยิงเอ๊ะ หรือว่ามันเป็นเพื่อนกันวะ นั่นดิ เออหรือว่ามันเป็นเพื่อนกัน ถ้าจะ อะไรอ่ะ ผมเพิ่งได้แค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะ อะไรเนี่ย โอ้ยิม map เป็น map ที่เก่ามากเลยแต่คนส่วนส่วนใหญ่เขาชอบเล่นปาร์ค โอ้ เป็นนะเป็นนะ อัดเกมอยู่ฮะ อัดเกม เดี๋ยวเพื่อนผมเพื่อนผมมาได้ไง อัดเกม โอเค โอเคนะนั่นคือเพื่อนผม อ่าผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นถ้าเกี่ยวกับเพื่อนผม แต่เขาเป็นคนที่ ดูเคียวคิวเพื่อนผมเห็นเห็นไหมครับทุกคนผมบอกแล้วว่าคิวเพื่อนเพื่อนผมเยอะกว่าของผมอีก เขาเล่นในในในคอมแล้วมันก็สนุกมากมันเลยพอเล่นในคอมอะ ฮะ อะไรอะเน็ตเหรอ หรือเกิดอะไรขึ้น ปืนฉีดน้ำถึงมันจะไม่ใช่ปืนฉีดฉีดน้ำมันเป็นปืนเลเซอร์เลกัน วู้ ไอชิบ เพื่อนคงไม่พิมพ์อะไรหรอก ถ้าพิมพ์ไปก็คงยากอะ ปืนนี้มันยิงช้ามากเลยแต่น่าจะแรงแถมไม่ต้องรี reload กระสุนด้วย อุ้ย ผมเล่นในมือถือแล้วมันก็อาจจะยากๆหน่อย <laughs> หันมาปุ๊บตาย หันมาปุ๊บตุยเลย ไม่ไม่น่าเลยไม่น่าเลยคนหัวล้าน คือถ้าจะจะเลือกปืนคือทำอะไรไม่ได้ คือถ้าเราจะเลือกปืนเราต้องเสีย Robux นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux โคตรแพง โอ้ย เอ้ยคนนี้อีกแล้ว ผมจะชอบยิงแบบไปมั่วๆเลยเดี๋ยวมันก็โดนเอง ไปละ แงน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 ยิงสักหนึ่งหนึ่งนัดแล้วก็ reload พอรี reload แล้วมันจะไวขึ้นนะครับ ก็น่าจะไวแหละมั้ง แต่ผมคิดว่ามันไวนะ เกมนี้น่าจะมีมีดนะ จนจะจะได้ลอบสังหารถูกคน โอ้ย ไม่เคยฆ่าใครได้เลย โอ้ปืนเลเซอร์ ยิงหนึ่งนัด กระสุนไม่มีจำจำกัดแค่มันต้อง reload กระสุน รี reload กระสุนอาจจะเป็นปัญหาของทุกๆคนเลยก็ได้นะครับ ไม่โดน เบไปค่อนน้อยไปค่อนน้อยไปค่อนน้อย ผมชอบเป็นรอยแบบเนี้ย เนี่ยทำไมเขายิงยิงยิงโดนบ่อยจังวะ โอ้ ขอบคุณมากคนหัวเขียว ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่าคลิปคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีการตัดต่อเลย ถ้าตัดต่ออันนี้คือยุ่งเหยิงมากโคตรยุ่ง เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เล่นแต่กับเพื่อน ผมไม่มีเวลาอัด ไม่ดิจริงๆมีแหละแต่แค่ไม่อยากอัดนิดนึง แต่เมื่อวานคือผมลงคลิปไปกับเพื่อนที่เป็นคลิปดอง เนี่ยทำไมผมหัวเหลืองเนี่ยอันนี้มันจะเล็งผมอย่างเดียว ปืนพก เพื่อนเพื่อนบอกว่าปืนนี้แรงเพราะว่า ยิงยิงนัดหนึ่งครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดแบบเนี้ย หมุนหมุน เพื่ออะไรเนี่ย เอาเอาหมุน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  เอาหมุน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 เอ้ยจะตกจะตก ไม่ไม่น่าลิ้นท่าเลย ปืนนี้ยิงช้า ผมผมบอกแล้วว่าผมชอบยิงแบบไปมั่วๆเลย ไอหัวฟ้า หัวฟ้าคนนั้นต้องตายเฮ้ย เฮ้ยนั่นเพื่อนเหรอ เพื่อนนั่นเพื่อนเรา ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ปืนสีสีทองอะ อยู่กับเพื่อนเขาเขาไว้นะเออ แอมทาโร่ถูกหมาฆ่าโอ้ มาตามามาตามาตามาตา ปืนปืนยิงรัวอันนี้คือได้เปรียบนิดนึงนะ ตายตายตาย สิบเปอร์เซ็นต์โอ้อีกสิบวิสุดท้าย โอ้ไม่ไม่ได้แต่กินด้วยฮะ อืม หน้าหน้าแบบตบโป้งเลย ใครวะ มันจะกระโดดทำไมวะ เฮ้ยใครอ่ะ โอเค อุ้ยปืนปืนปืนพกมาเลยเหรอ เฮ้ยอย่านะอย่าคิดจะทำร้ายเพื่อนผมอย่าคิด เรื่องเพื่อนผมผมฆ่าหมดผมบอกแค่นั้นแหละ ผมฆ่าหมดอะ เฮ้ยไปละแง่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  เอ้ย ผมนึกว่ามันมันคือทางทางลับ แมปแมปนี้มีเป็นทางลับด้วยนะครับทุกคน โอ้โหเอาปีนดิ ทำไมมันไม่ยอมปีนอ่ะ บ๊ายบายนะเพื่อน โอเคนี่เพื่อนผม ไปไปไป เฮ้ยนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเป้าหมายเป้าหมายเล็งแล้วก็ยิง เกมเกมนี้คือมันโคตรมันเลยนะครับทุกคนถ้าใครอยากหาเกมเกมในยิงยิงปืนก็มาเกมเกมนี้นี้นี้ได้นะครับทุกคนอ่าเนี่ยทางทางทางลับที่ผมว่า โอ๊ยโทษดี สองคนเอง ไม่แล้วเพื่อน เดสมอลเล่ วิ อ่าอีกสักสองสามตาก็น่าจะพอแหละ ถ้าถ้าผมเงียบๆก็คงไม่ไม่แปลกใจหรอกเนาะ มั้งนะ บ๊ายบายนะ ตายตายตาย ตายตาย โอเคผมเริ่มเงียบแล้ว เอ้ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยทำไมมัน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 ยิงแปลกๆอ่ะ มันหันไปทางขวาแต่ทำไมมันยิงมามาหาผมได้อ่ะ ยังไงกันแน่เนี่ย โอเค น่าจะได้อีกสักสองสามตา ผมไม่ไม่แน่ใจว่าผมพูดไปไปยังไงนะครับทุกคน แต่ว่าผมก็จะพูดต่อไป ไม่นะ ล้างแค้น โอ้ นั่นคือยิงหัวจะจะเลย นั่นนะคนคนนั้นอะ damage แรงมาก อุ้ย กระโดดไม่ได้ เอาเอามาเอามา ก็ ถ้าจะจบคลิปแค่ด่านนี้ แหละใช่ใช่ใช่แหละแหละ เฮ้ย เอาแล้วเขาออกเกม ตาย reload กระสุนแล้วก็รีเลือด ทุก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 ๆการฆ่าหนึ่งครั้ง มันจะฮิวเลือดให้ผมไม่ก็พวกคุณอะ สิบเอ้ย <laughs> รีเลือดแค่สิบ รีรีเลือดห้าสิบเลยนะครับทุกคน อันนี้คือผมกำลังไล่ยิงคนอื่นอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ ยังไม่เห็นได้เลย เมื่อไหร่ผมจะได้แบบ หายากๆมั่งสีที่สีทองอะไรแบบเนี้ย เอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟนี้คนน้อยเหรอ ไม่นะ แล้วเขาหายไปไปไหนหมดอ่ะ เจอละเจอละ จนโดดแล้วก็น่าจะเร็วขึ้นแหละ ไม่นะคิวผม ตาย โอเค โอเค ตายตอนจบอันนี้คือเท่มากเลยเนี่ยกระโดดหลุม เอ๊ะเอ๊ะเห็นเห็น เอ๊ะเอ๊ะเรียบร้อย วู้วู้ วู้เอื้อ <laughs> มัวแต่เล่นเนี่ยแหละ ผม อา ทำไมไม่ได้เจอ skin กันแน่เนี่ย โอเคครับ คือการทัวร์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับทุกคน อืมรอ แป๊บนึง อ่า โอเค โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละ ก็คงไม่มีอะไรเยอะหรอก ไว้เจอกันใหม่คลิปคลิปนะครับ บ๊ายบาย เออ